อ้าวจัดให้แล้วนะครับตามสัญญานะครับกับชุดหน้าดินราคาประหยัดนะครับแต่ดีไซน์โคตรหล่อนะครับดีไซน์โคตรหล่อนะครับกับคันตัวใหม่ครับจากค่าย Electa นะครับ Electa Major Caster นะครับตัวนี้นี่เป็นคันหน้าดินสายประหยัดนะครับแต่คุณภาพเนี่ยเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับ blank ตัวนี้จะเป็น blank กราไฟต์ตัวใหม่นะครับเป็น blank Toray นะครับ blank Toray เนี่ยเวลามันอยู่ในตระกูลชินะครับหรือพวกคันมียี่ห้อนะครับตัวเนี้ยราคามันจะอยู่หลักสามถึงหลัก สี่พัน เลยนะครับแต่ว่า Electa Japan Tackle จัดหนักให้อีกแล้วครับเอา blank ตัวแพงมาใส่ในคันราคาหลักร้อยให้นะครับเรียกได้ว่าพร้อมใช้งาน นะครับสายลุยต้องมีนะครับด้ามก๊อกเคลือบใส่ตูดแต่งให้นะครับเรียกได้ว่าแบบจัดหนักจัดเต็มครับข้อสำคัญตามชื่อรุ่นครับ Major Caster ครับใส่ไกด์เบอร์ใหญ่พิเศษมาให้นะครับทำให้ตีไกลนะครับตีไกลแรงอัดสูงนะครับจาก blank นะครับข้อสำคัญ blank Toray นะครับปลายเขาจะเล็กมากนะครับปลายเขาจะเล็กมากบางคนไปติด ภาพเก่าๆนะครับจากพวกคันแบบ ห้าหก ปีที่แล้วแบบ เวทยี่สิบ สี่สิบคันแข็งเป็นไม้กระดานอย่างเงี้ยนะครับลืมไปได้เลยนะครับตอนนี้ blank กราไฟต์มันไปไกลมากแล้วนะครับและยิ่งเป็น blank Toray ตัวแพงเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสปริงตัวดีมากไปไกลนะครับแรงอัดสูงนะครับอ่า จัดชุดนะครับชุดแปดฟุตนะครับชุดแปดฟุตคู่กับรอก V-Bass Combat เบอร์ สี่พัน นะครับ V-Bass Combat เนี่ยก็เป็นรอกตัวขายดีที่สุดของ V-Bass เลยนะครับเรียกได้ว่ารวมสุดยอดเทคโนโลยีมาไว้ในตัวเดียว body จะเป็น สาม เอ็กซ์ นะครับ ลูกปืนนะเดี๋ยวผมลืม <laughs> โทษที ลูกปืนนะครับหกตลับนะครับพลังเบรกสิบสองกิโลก็เรียกได้ว่า เล่นปลาบึกได้เลยนะครับใครที่เป็น สาย เฝ้ารถถังนะครับตกเขื่อนตกแม่น้ำนะครับใครจะไปตีกระชากได้เลยนะครับจัดชุดสิบฟุตได้เลยนะครับลูกค้าเตรียมตัวเตรียมกระชากแล้วนะครับน้ำใกล้จะมาแล้วนะครับสายชายฝั่งครับลูกค้าซื้อเบอร์ หกพัน ไปครับงัดกระเบนยี่สิบกิโลนี่ชิวๆเลยนะครับสบายๆนะครับก็ใครที่มองหาชุดอเนกประสงค์นะครับพร้อมลุยในราคาไม่แรงนะครับแล้วก็ดีไซน์สวยนะครับถือไปเนี่ยต้องต้องแบบต้องหล่อด้วยนะ คือการการถืออุปกรณ์ไปเนี่ยบางทีจะไป match แบบ คันแปดฟุตรอกเบอร์ หกพัน อย่างเงี้ยมันดูมันไม่ match นะมันดูแบบเฮ้ยอะไรวะรอกตัวเบ้อเร่อเลยแต่คันนิดเดียวนะครับทางร้านจะจัดเป็นเซตให้เลยแล้วกันนะครับเอาแบบว่าถือไปไหนไม่มีอายใครนะครับต่อให้คุณเป็นมือใหม่นะครับแต่คุณถือชุดนี้ไปวางเขารู้เลยว่าเฮ้ยไอ้นี่มันตกปลามานานแล้วอ่ะมันเลือกอุปกรณ์ใช้ได้เลยนะ match กันเลยนะอ่ามันต้องอย่างนั้นครับมันต้องอย่างนั้นต้องหล่อด้วยตกปลาอย่างเดียวไม่ได้ครับมันต้องหล่อด้วยนะครับ ชุดแปดฟุตนะครับเวทจะอยู่ที่ยี่สิบ สี่สิบนะครับตีเหยื่อส มสิบถึงแปดสิบกรัมนะครับอ่าจับคู่กับรอกเบอร์ สี่พัน ครับ ผมรวมชุดเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย กว่าบาท เอางี้ผมคิดไป หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมสายเอ็นไปให้เลยอีกหนึ่งม้วนนะครับ เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานนะครับ ส่วนชุด เก้า ฟุตกับชุด สิบ ฟุตนะครับ จะเป็นเวทโหดพิเศษนะครับ ซึ่งทาง Electa จัดหนักจัดเต็มมาให้นะครับ เวทของเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ห้าสิบ นะ ยี่สิบห้า ห้าสิบ ตีเหยื่อ สามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม นะครับ ชุด เก้า ฟุตเนี่ย ผมจับคู่ให้กับรอกเบอร์ ห้าพัน นะครับ ชุด เก้า ฟุต ผมจับคู่ให้กับรอกเบอร์ ห้าพัน นะครับ ราคานะครับ ผมให้ราคาโปรไปเลย สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ความจริงราคามันจะต้องอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ ต้องอยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย แต่ให้ราคาโปรครับ ยี่สิบ ชุดเท่านั้นนะครับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนชุด สิบ ฟุตนะครับ จัดให้ราคาพิเศษ ปกติมันต้อง สองพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับ จัดให้ราคาพิเศษที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท รวมส่งนะครับ แถมสายเอ็นให้อีกหนึ่งม้วน เรียกได้ว่าไปถึงพร้อมใช้งานนะครับ รับฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับ ใครที่มี plan นะครับ จองแพเขื่อนไว้นะครับ จองแพเขื่อนไว้นะครับ หรือใครให้ไปอ่อยลงอ่อยลำไว้แล้ว ไม่มีชุดจะไปตกกับเขานะครับ จัดชุดนี้ได้เลยนะครับ ราคาไม่แรงแต่คุณภาพเกินราคา ข้อสำคัญถือไปวางแล้ว ดันหลอกกับชาวบ้านเขาอีกนะ นี่แหละครับ ร้านหทัยจัดให้มันต้องแบบนี้ครับนะ ทักเข้ามาเลยนะครับที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับผม